สวัสดีค่ะ มาพบกันกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันนานสบายดีกันไหมคะ ค่ะวันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูสุขภาพที่หลายๆคนกำลังฮิตกันเลยนะคะ วิธีนี้เราจะไม่แช่ถั่วนะคะเพื่อนๆ เป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วมากเลยค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆล้างถั่วเขียวให้สะอาดประมาณ 2-3 น้ำค่ะ จากนั้นเราจะนำไปหุงในหม้อหุงข้าวโดยไม่ต้องปิดฝานะคะ ปริมาณน้ำที่เติมในการหุงนะคะ เราจะเติมน้ำให้ท่วมถั่วขึ้นมาประมาณ 2 ข้อนิ้วมือค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ข้อนิ้วมือเพื่อนๆวัดเลยนะคะ จากนั้นก็นำไปหุงโดยไม่ต้องปิดฝาค่ะ วิธีนี้จะทำให้ถั่วสุกโดยไม่ต้องแช่นะคะ จะทำให้สะดวกรวดเร็วค่ะ สารอาหารอยู่ครบถ้วนด้วยค่ะ ระหว่างที่รอถั่วสุกเราไปต้มน้ำขิงกันรอเลยค่ะเพื่อนๆ ขิงเราจะใช้1แง่งขนาดเล็กนะคะ ปลอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นแว่นค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบเตยประมาณ 2-3 ใบนะคะ หั่นเป็นท่อนๆตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่า 1.5 ลิตรนะคะ ในคลิปเราใช้ขวดโค้ก 1 ขวดโค้กเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยขิงลงไปต้มก่อนนะคะ รอจนน้ำเดือด ค่อยเติมเกลือและน้ำตาลทรายตามลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้ไฟอ่อนตุ๋นน้ำขิงประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ ระหว่างนี้ถั่วก็ใกล้จะสุกพอดีนะคะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ 20 นาที เพื่อให้กลิ่นหอมของใบเตยแล้วก็สารอาหารในขิงออกมามากที่สุดนะคะ จะเห็นว่าถั่วใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ให้เพื่อนๆใช้ช้อนคนถั่วกลับด้านนิดนึงค่ะ เพื่อให้ถั่วสุกเสมอกันนะคะ แล้วก็รอจนกว่าถั่วจะดีดนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อต้มน้ำขิงครบ 20 นาทีให้เพื่อนๆตักใบเตยออกนะคะ ถั่วก็สุกแล้วเราก็นำมาเทใส่น้ำขิง คนให้เข้ากันก็เป็นอันจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะคะ ง่ายสะดวกรวดเร็ว แถมยังได้สารอาหารครบถ้วนด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป๊อปปี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ